สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่นุชจะมาบอกว่าครีมเข้าเต็มที่แล้วนะคะ ครบทั้ง 3 สูตรนะ วิธีใช้นะคะ กลางวันใช้คู่นี้ค่ะ ลงด้วยครีมไข่มุกผสมบัวหิมะก่อนแล้วตามด้วยครีมกันแดดนะคะ กลางวันนะ ก็คือตอนเช้านะคะ อาบน้ำล้างหน้าเสร็จปุ๊บ คู่นี้นะคะ กันแดดนะคะสำคัญต้องทาทุกเช้านะคะ แล้วก็พอกลางคืนนะคะ ก่อนนอนทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จปุ๊บ ลงด้วย ครีมไข่มุกบางๆนะคะ ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะบางๆ และตัวนี้ค่ะ ครีมขมิ้นไพรนะคะ บางๆนะคะ ทาเป็นลักษณะแบบ เขาเรียกอะไร เหมือน sleeping mask เลยนะคะ ก็คือทาหนานิดนึงนะคะ ก่อนนอนนะคะ ล้างหน้าสะอาดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ หน้าเรายังมีความชุ่มชื้นอยู่ ลงไข่มุกผสมบัวหิมะบางๆ และตามด้วยขมิ้นไพรผสมบัวหิมะแบบ sleeping mask เลยนะคะ ฝ้ากระรอยแดงรอยดำสิวนะคะ ต่างๆจะจางไวมากนะ ทั้ง 3 สูตรของพี่นุชนะคะ กันแดด ไข่มุกนะคะ แล้วก็ขมิ้นไพร 3 สูตรนี้นะคะ ของแท้เกรด A แน่นอนนะคะ ลองซื้อไปแล้วสัมผัสเนื้อครีมดูได้ว่าจะไม่เหมือนกับของร้านทั่วไปนะ ตอนนี้พี่นุชจัดโปรโมชั่นเซตเล็กนะคะ3กระปุกนี้เซตนี้นะคะ ก็คือใช้ได้ประมาณ 1 เดือนนะคะ เซตนี้นะ อยู่ที่ 300 บาทนะคะ โปรจัดส่งให้ฟรีนะคะแฟลตนะคะ จัดส่งฟรีแฟลตนะ รีบทักถามเข้ามาเลย จัดส่งให้ฟรีกรณีโอนนะคะ